วิถีชีวิตแม่ลูกแฝดฮะ
อยากมีมือสัก10มือ มีตาอีก10คู่ มีเวลาอีก10เท่า เพื่อพวกเขา วิถีชีวิตแม่ลูกแฝด คงจะโกหกถ้าบอกว่าทุกอย่างราบรื่นและทุกอย่างเป็นไปตามความคาดหวัง เพราะความจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย อยากจะเป็นคุณแม่ที่เพียบพร้อมที่สามารถจัดแจงได้ทุกอย่างและเข้าใจลูกอย่างลึกซึ้ง
โยเยโยเยวิถีชีวิตแม่ลูกแฝดฮะ
จึงมักจะโทษตัวเองก่อนเสมอเมื่อเด็กๆร้องไห้ ไม่พอใจ หรือมีอะไรเกิดขึ้น ว่าคงเป็นเพราะเราสินะที่เป็นแม่ที่ไม่ดีเอง
ที่ไทสันร้องไห้อ่ะคิดว่าหลับไปแล้ว แต่ว่า he woke up but now he's out again เขาตื่นมาประมาณแค่แบบ2-3 นาทีแล้วเขาก็หลับไปหลับต่อ
อยากมีมือสัก10มือ มีตาอีก10คู่ มีเวลาอีก10เท่า เพื่อพวกเขา แต่สุดท้ายแล้ว คุณแม่ที่เพอร์เฟกต์แบบที่ใฝ่ฝัน ฉันคงเป็นไม่ได้ และความจริง คุณแม่ที่เพียบพร้อมนั้น ก็คงจะไม่มีอยู่จริง แค่เด็กๆมีความสุข ยิ้ม หัวเราะ เราก็คงมาถูกทางแล้วล่ะ
I have two babies.
Swallowed stone.
Kevin is like scratching his head.
Daddy shark doo doo doo.
ชอบเล่นน้ำเหรอคะ ฮัลโหล
Being a perfect mama is impossible, but anyone can be a good mama. แม่ที่เพอร์เฟคไม่มีอยู่จริง แต่ไม่ว่าใครก็เป็นแม่ที่ดีได้
Incredible.